ดูดิครับสว่างมาก เดี๋ยวผมลองปิดดูนะครับเดี๋ยวผมปิดดู โหมืดครับทุกคน เดี๋ยวนะ ค่อยๆลดลงนะครับ เฮ้ยบ้าน่ะกดได้จริงเหรอวะรีโมทอ่ะเดี๋ยวผมลองกดสว่างขึ้นนะ เฮ้ย โหสว่างมากครับทุกคน ดูดิ มืดตึ๊บ โอ้โห UFO ราคาหลักร้อย สว่างมาก สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมต้าอาสาลองนะครับวันนี้นะเราจะมาสอนวิธีนะครับทำขาตั้งนะครับ แผงโซล่าเซลล์ UFO นะครับโดยที่ผมใช้ช่างนะครับเป็นคน ช่วยผมทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะเดี๋ยวไปเจอกันครับ
อะไรไม่สวยจัง
โอเคครับก็นี่นะครับก็จะมีนะ มีขาบีมนะครับนี่นะมี ท่อ PVC นะครับ
จริงต้องขุดหลุมฝังอ่ะสวย
2.5 นิ้วนะ อะไรช่างวี
อันนี้ทำใช้ชั่วคราว อ๋อไม่มีครับ
เรียบร้อยนะ ต่อมานะครับเราก็จะเอานะครับนี่นะครับท่อ PVC นะครับ เอามาต่อกับ UFO นะครับ มาขอช่างขออยู่ขออะไรดิ อันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะเป็นแบบ DIY ง่ายๆนะแล้วก็มายึดกับ ใส่กับคานนี่นะครับเดี๋ยวทำการเจาะแป๊บนึงนะครับ นี่ครับทุกคนนะครับเราก็จะทำการนะ ให้ช่างนะเจาะให้เรานะครับผม พอดีเรา รู้จักกันนะครับซีกัน
เพิ่งจะรู้จักกันเมื่อกี้แหละครับ
โอ้ช่างคิดไปแล้ว 40,000 นะ มีคนเขาดูเขาบอกไปเชื่อมให้ดูอีก
นะ เอาออกไง ออกเยอะกว่า
เรียบร้อยช่างแน่นไหม
แม่นดิ
โอ้แน่นครับ แน่นไหม โอ้โห
เหมือนนี่เลยเหมือนอะไรวะ
UFO ไง จานบิน UFO
เออ
เหมือนลูกข่างสักอย่าง
ยอดเลยช่าง ต่อไปก็ไปสวมเหล็กเนาะ
ก็คือทำง่ายๆใช้ไปก่อน
โอเคครับทุกคนจากนั้นนะเราเอานี่นะครับท่อนี้ไปเสียบนะครับนี่ เสียบเข้าไปเลยแล้วก็เอา เหล็กแป๊บเมื่อกี้นะครับสวมเข้าไปนะครับ นี่นะครับสวมเข้าไป นี่นะ ปุ๊บ นี่นะครับโอ้โห แค่นี้นะครับเราก็ได้แล้วครับเสา UFO นะครับ โอเคครับทุกคนทีนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรารอให้ฟ้ามืดนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาทดสอบนะ ว่ามันตอนกลางคืนเนี่ยจะสว่างขนาดไหนนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยมันไม่สว่างมากนะมันเห็นไม่ชัดเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัด ไปทีอีกทีนี่คือตอนมืดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
แผงชาร์จอยู่
ไหนช่าง นี่เรา รอมืดแล้ว
<laughs> เย่
อ่ะ
ก็
ก็แพรบอกให้อยู่เป็นเพื่อนก็อยู่เป็นเพื่อนแค่นี้แหละเดี๋ยวก็กลับแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเราทดสอบไฟก่อนนะ
นะครับสำหรับคนมีไฟ
โอเคครับเพื่อนๆขนาดนี้นะครับตอนนี้ท้องฟ้าคือมืดมืดสนิทมากครับทีนี้ เดี๋ยวเรามาลองกันครับว่าแสงไฟ UFO นั้นที่ผมได้มาจากใน lazada นะครับว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับลองไปพร้อมๆกันนะครับทีนี้ผมจะเริ่มจากการเปิดไฟก่อนนะครับ พร้อมนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมทำการเปิดไฟแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันสว่างก็สว่างนะครับแต่ทีนี้ผมแอบสงสัยว่าไอ้ฟังก์ชันในรีโมทเนี่ยครับมัน ใช้งานยังไงนะครับทีนี้ ผมจะลองเปิดนะครับ ฟังก์ชันนะแบบเปิดไฟแค่ครึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาลองครับ มา เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับเดี๋ยวไม่ชัดนะอีกรอบหนึ่ง เปิดไฟแบบสว่างสุด ก็ เห็นชัดนะครับในกล้องผมอะเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งลองดับครึ่งหนึ่ง เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดสว่างสุดก่อน แล้วผมจะค่อยๆลด ความสว่างลงนะครับในรีโมทนะ เดี๋ยวนะ ค่อยๆลดลงนะครับ เฮ้ย บ้าน่ะ กดได้จริงเหรอวะรีโมทอ่ะเดี๋ยวผมลองกดสว่างขึ้นนะ เฮ้ย ทุกคนครับคือไอรีโมทที่ว่า ปรับแสงสว่างเนี่ยมันกดได้จริงครับเดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่ง ลอง drop ดูนะครับ เฮ้ย ได้จริงว่ะอีกรอบหนึ่ง สว่างครับ โอ้โหครับ สุดยอดเลยครับแสงไฟถือว่าสว่างนะ ในราคาหลักร้อยนะ เดี๋ยวผมจะลองแพนนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นนะฮะแบบกว้างๆแล้วว่าแบบมันสว่างขนาดไหนนะเดี๋ยวลองดูนะ ผมจะลองหมุนกล้องนะครับ โอ้โหคือสว่างมากทุกคน ดูดิครับสว่างมาก เดี๋ยวผมลองปิดดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปิดดู โหมืดครับทุกคน เห็นไหมว่าสภาพอากาศ แบบแสงที่นี่คือมืดมากเดี๋ยวผมลองเปิด อีกครั้งนะครับ โอ้โห โอ้โหครับทุกคนดูดิครับว่ามันแสงมัน คือมันเฮ้ยมันแบบคุ้มมากอ่ะคือในราคาหลักร้อยอ่ะ คือไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบสว่างขนาดเนี้ย ดูนะครับทุกคน ผมจะแพนให้ดูทุกคนดูรอบๆนะครับ ดูดิ สว่างมาก โห โอเค เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนก็ถ้าหากนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผมต้าอาสาลองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับ นี่นะครับกดตรงนี้นะครับกดกระดิ่งนะครับกดย้ำๆนะครับแล้วก็ ถ้าใครนะครับอยากซื้อของแต่กลัวโดนหลอกบอกเราครับอาสาลองครับผม ก็ยังไงก็ เพื่อนๆนะครับก็ฝากเม้นต์นะคือถ้าไม่เม้นต์กันเลยเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปต่อๆไปยังไงนะครับ ยังไงก็รบกวนนะครับช่วยเม้นต์บอกกันมานะครับว่าอยากให้เราทำอะไรนะครับคือพูดมาเลยครับเดี๋ยวจัดการ